ผลิตภัณฑ์แอมโก อาหารเสริม พืช ชนิดใช้กับนาข้าวนี่ก็ดี อันนี้ใช้4 ครั้ง ข้าวเขียว งาม ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เป็นโรค ต้นข้าวก็ต้นใหญ่ แต่กอดี แต่กอดี ข้าวต้นใหญ่ อันนี้กำลังสูบน้ำใส่ ดูการแตกกอของข้าว ข้าวงามดี ด้วยผลิตภัณฑ์แอมโก